สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการพระอภิธรรมนำชีวิต ดำเนินรายการโดยมูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดาราม บางขุนนนท์ รายการนี้นำเสนอเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลาประมาณ 13:35 น.ถึง 14 น.สำหรับวันนี้ดิฉันสุภาภัทร อัศวานนท์เป็นผู้ดำเนินรายการในเรื่องทศชาติชาดกนะคะ ก่อนอื่นขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพผู้อุปถัมภ์รายการ ได้แก่โรงพิมพ์ธนาเพลส มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม คุณพรณีไพบุญเลิศ และคุณบุษราเรืองแสงค่ะ อานิสงส์ของการเผยแผ่พระธรรมที่ถูกต้องขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีมากมายเหลือคณานับ ขอความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม จงมีแก่ผู้อุปถัมภ์รายการทุกท่านค่ะ มูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดาราม มีการเผยแผ่พระอภิธรรมเป็นหลักสูตรประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา โดยช่วงพักเที่ยงจะมีอาหารและเครื่องดื่มไว้บริการสำหรับผู้มาฟังธรรม โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ หากท่านสนใจเชิญติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0898121038 0898121038 หรือท่านที่จะเรียนพระอภิธรรมทางไปรษณีย์ก็ติดต่อได้ที่มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม หมายเลขโทรศัพท์ 024499484 024499484 แจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของท่านให้ชัดเจน ทางมูลนิธิจะจัดส่งเอกสารประกอบการเรียนไปให้ท่านถึงบ้านโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายค่ะ นอกจากนี้ท่านยังสามารถเรียนพระอภิธรรมทาง YouTube โดยพิมพ์ชื่อของท่านอาจารย์เทพฤทธิ์สาธิตการมณี จะมีคลิป YouTube ต่างๆมากมายให้ท่านเลือกรับฟังตามอัธยาศัยของท่านค่ะ หากท่านมีข้อสงสัยใดๆ ติดต่อได้ที่ดิฉัน สุภาภัทร อัศวานนท์ หมายเลขโทรศัพท์ 0818486363 ค่ะ สำหรับวันนี้ขอนำเสนอเรื่องพระเวสสันดรชาดกตอนที่ 3 ต่อจากคราวที่แล้วนะคะ ความเดิมตอนที่แล้วก็คือว่า เนื่องจากพระเวสสันดรท่านเป็นผู้มีน้ำพระทัยดีนะคะ บริจาคทานและให้สิ่งของแก่ผู้อื่นอยู่เนืองๆนะคะ ต่อมาก็ปรากฏว่ามีเจ้าแคว้นกาลิงครัฐนะคะ ซึ่งเป็นแคว้นที่เกิดข้าวยากหมากแพงนะคะ และชาวเมืองก็อดอยากมาก ก็เลยบอกว่า ควรที่จะไปขอช้างมงคล จากพระเวสสันดรนะคะ เพราะว่า จะช่วยทำให้บ้านเมืองเนี่ย มีแต่ความสมบูรณ์พูนสุขมากขึ้นนะคะ ก็ปรากฏว่ายังไงคะ พอไปขอจริงๆ พระเวสสันดรท่านก็ให้ค่ะ ท่านให้เลย แล้วทำให้ หลังจากนั้นชาวเมือง ของพระเวสสันดรเองเนี่ยไม่พอใจนะคะ ก็เลยบอกว่า ก็ไปทูลพระเจ้าสัญชัยพระราชบิดาของพระเวสสันดรนะคะบอกว่าขอให้ถอด พระเวสสันดรออกจากเป็นกษัตริย์และขับไล่ออกไปจากนครเถิดนะคะ แล้วก็มาถึงตอนที่ว่า พระเจ้าสัญชัยก็จำพระทัย จะต้องให้พระเวสสันดรเนี่ย โดนเนรเทศออกไปจากเมืองตามคำขอร้องของเหล่าประชาชนนะคะเพื่อความสงบสุขของบ้านเมืองนะคะ กล่าวถึงพระเวสสันดรพอท่านทราบข่าว ว่าพระราชบิดาเนี่ยจะเนรเทศพระองค์ออกไปจากพระนครเสีย ท่านก็ พระองค์ก็สงบพระทัยนิ่งอยู่สักครู่ก็ตรัสกับข้าราชบริพารอำมาตย์ไปว่า อย่าว่าแต่ทานภายนอกที่เราให้ไปเลยไม่ว่าจะเป็นช้างเพชรนิลจินดาประดับช้างแก้วมณีแก้วไพฑูรย์แก้วมุกดา เหล่านี้จะมีค่ามากมายสักเท่าใดก็ตาม หรือแม้จะเป็นทานภายในเป็นต้นว่าศีรษะของเราลูกตาแขนขาหัวใจ ถ้าคนยากจนเข็นใจมาขอเราก็ยินดีจะบริจาคให้โดยไม่รู้สึกเสียดายแม้แต่น้อยนะคะ ก็คือว่าท่านบอกว่าต่อให้ชาวเมืองจะฆ่าเราตัดเราออกเป็นท่อนๆเราก็ยังจะบริจาคทานต่อไปเหมือนเดิมโอ้โหพอกล่าวเท่านั้น ข้าราชบริพารก็เลยกราบทูลไปว่า ชาวเมืองต้องการเพียงแต่ขอให้พระองค์เสด็จออกไปจากพระนครขอพระองค์จงเสด็จไปทางภูเขาอารัญชระเถิดพระเจ้าข้า ไปตามริมฝั่งแม่น้ำโกนติมารา พระราชาที่ถูกเนรเทศจะเสด็จไปตามเส้นทางนี้พระเจ้าค่ะนะคะ พระเวสสันดรก็ทรงเห็นด้วยกับข้อเสนอนั้นแต่ขอเวลาอีกสักวันหนึ่งเพื่อที่จะได้ให้ทานเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ บรรดาข้าราชการ บริพารเหล่าอำมาตย์ทั้งหลายก็นำความไปกราบทูลพระเจ้าสัญชัยและแจ้งให้ชาวนครทราบโดยทั่วกัน จากนั้นพระเวสสันดรก็รับสั่งให้ประชุมขุนนางผู้ใหญ่แล้วก็ตรัสให้รับทราบว่าพรุ่งนี้พระองค์เนี่ยจะไปจากทานครั้งยิ่งใหญ่เลยนะคะ เรียกว่าสัตตสดกมหาทานนะคะเป็นทานยิ่งใหญ่อย่างละ700เช่นช้าง700ม้า700รถ700โคนม700หญิง700ทาสชาย700ทาสหญิง700ขอให้พวกท่านจัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้พร้อมรวมทั้งสุราด้วยซึ่งเป็นของไม่สมควรก็ขอให้จัดไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ครั้นเลิกประชุมแล้วก็เสด็จไปยังตำหนักของพระนางมัทรีนะพระเวสสันดรก็ทรงมองดูพระนางมัทรีแล้วก็ตรัสถามว่า น้องมัทรีทรัพย์สินเงินทองแก้วแหวนของมีค่าทั้งหลายที่พี่ให้น้องกับที่พระราชบิดาให้มานั้น น้องเก็บไว้ดีแล้วหรือ พระนางก็ทูลว่าใช่แล้วพี่คะหม่อมฉันเก็บรักษาไว้อย่างดี ดีแล้วแต่การเก็บรักษาตามปกติทั่วไปยังไม่เรียกว่าเป็นการเก็บไว้อย่างดีพระเวสสันดรทรงชี้แจง แล้วจะให้หม่อมฉันเก็บไว้ที่ไหนล่ะเพคะ พระนางมัทรีก็ทูลถาม การเก็บรักษาทรัพย์สมบัติที่ดีก็คือการทำทานบริจาคแก่ผู้ทรงศีลทรงธรรมทำประโยชน์แก่สังคมเพราะการบริจาคทานเป็นที่พึ่งอันแท้จริงของสรรพสัตว์ พระนางก็เลย ตอบไปว่าดีละหม่อมฉันเห็นด้วย น้องรักนับแต่นี้ต่อไปขอให้น้องจงเอาใจใส่ลูกทั้งสองของเราให้ดี จงดูแลพระราชบิดาพระราชมารดาของพี่ด้วย ถ้าผู้ใดใครเขาจะมาเป็นพระสวามีของเธอ ขอให้เธอจงปรนนิบัติผู้นั้นด้วยความเอาใจใส่ แต่ถ้าไม่มีใครมาตกลงปลงใจด้วยพี่ก็อนุญาตให้เธอหาพระสวามีใหม่ได้ เพราะเราทั้งสองจะต้องพลัดพรากจากกันแล้ว เธออย่าได้ลำบากเพราะขาดพี่เลยเพราะพี่จะต้องออกไปอยู่ป่าที่น่ากลัวหนักหนาเนื่องจากมีสัตว์ร้ายมากมาย เมื่อพี่ไปอยู่ป่าคนเดียวอย่างนั้นไม่รู้ว่าชีวิตจะเป็นอย่างไรบ้าง โอ้โหพระนางมัทรีฟังแล้วไงคะ ก็เลยสงสัยเลยว่าเอ๊ะไฉนพระสวามีจะต้องไปอยู่ในป่าเนาะ จึงรีบถามไถ่ครั้นรู้ว่าโอ้ยถูกเนรเทศไปพระนางก็รู้สึกสงสารมากแต่ก็ทูลตัดพ้อที่พระเวสสันดรจะยอมไปลำบากเพียงผู้เดียวและจะยอมให้นางมีพระสวามีใหม่ด้วยนะคะ ก็เลยดำรัสออกมาว่าเสด็จพี่ไฉนพระองค์จึงตรัสเรื่องที่ไม่สมควรอย่างนี้ล่ะเพคะ แล้วก็ทูลต่อไปว่าการที่พระองค์จะเสด็จไปอยู่ป่าเพียงลำพังนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเลยหม่อมฉันจะไม่ยอมให้พระองค์ไปอยู่ป่าเพียงลำพังหรอก แต่หม่อมฉันจะขอติดตามไปด้วย หม่อมฉันจะขออยู่ร่วมเป็นร่วมตายกับพระองค์ การได้อยู่กับพระองค์แล้วต้องตายยังดีเสียดีกว่าให้แยกจากพระองค์แล้วมีชีวิตอยู่ การตายอยู่ในกองไฟที่ลุกโชนยังดีเสียกว่าการแยกอยู่จากพระองค์แล้วมีชีวิตอยู่โอ้โห เปรียบเทียบเลยนะคะว่า ช้างพังติดตามพญาช้างที่ท่องเที่ยวอยู่ตามป่าตามเขาซึ่งมีที่ขรุขระบ้างราบเรียบบ้างฉันใด หม่อมฉันจะพาลูกของเราติดตามข้างหลังพระองค์ไปฉันนั้น หม่อมฉันจะทำตัวให้เลี้ยงง่ายและไม่เป็นคนเลี้ยงยาก ตอนนี้ลูกของเรากำลังอยู่ในวัยน่ารักน่าเอ็นดูพูดจาน่ารักส่งเสียงไพเราะ ลูกของเราจะเข้าไปนั่งเล่นนอนเล่นอยู่ตามสุมทุมพุ่มไม้เล่นอยู่นั่งอยู่นอนอยู่ตามป่าอาสมที่น่ารื่นรม ลูกของเราจะเด็ดดอกไม้มาทัดผมมาร้อยเป็นพวงมาลัยคล้องผม ลูกของเราจะฟ้อนรำไปตามประสาเด็กอยู่ในอาสม เมื่อเสด็จพี่เห็นความน่ารักของลูกๆก็จะมีแต่ความเพลิดเพลิน เมื่อเสด็จพี่ทอดพระเนตรเห็นช้างพลายวัยล่วง60ปีท่องเที่ยวไปในป่าตามลำพังจะทำให้มีแต่ความเพลิดเพลินเมื่อช้างพลายวัยล่วงได้60ปีเดินนำหน้าโขลงช้างพังไปส่งเสียงร้องดังกึกก้องได้ทรงสดับเสียงร้องของช้างที่บรรลือลั่นนั้นจะทำให้เสด็จพี่มีแต่ความเพลิดเพลิน เมื่อเสด็จพี่ได้ทอดพระเนตรเห็นลำเนาไพรสองข้างทางอันเกลื่อนกล่นไปด้วยเนื้อก็จะเพลิดเพลินใจได้ทอดพระเนตรเห็นเนื้อที่เดินมาเป็นฝูงฝูงฝูงละ5ตัวในเวลาเย็นและได้ทอดพระเนตรเห็นพวกกินนรกำลังฟ้อนรำอยู่ ได้ทรงสดับเสียงกระเซ็นของแม่น้ำที่กำลังหลั่งไหลอยู่ และเสียงเพลงขับกล่อมของพวกกินนร ได้ทรงสดับเสียงร้องของนกเขาที่บินเที่ยวไปตามซอกเขา ได้ทรงสดับเสียงร้องของเหล่าสัตว์ร้ายคือราชสีห์เสือโคร่งแรดและวัวลาน ได้ทอดพระเนตรเห็นนกยูงซึ่งล้อมสะพรั่งไปด้วยนางนกยูงทั้งหลายกำลังรำแพนหางจับอยู่บนยอดเขา ได้ทอดพระเนตรเห็นนกยูงที่มีขนปีกงามตระการตาซึ่งกำลังรำแพนหางอยู่ล้อมสะพรั่งไปด้วยนางนกยูงทั้งหลาย ได้ทอดพระเนตรเห็นนกยูงตัวที่มีคอสีเขียว มีหงอนงามล้อมสะพรั่งไปด้วยนางนกยูงทั้งหลายฟ้อนรำอยู่ ได้ทอดพระเนตรเห็นต้นไม้ทั้งหลายมีดอกเบ่งบานกลิ่นหอมอบอวลในฤดูเหมัน ได้ทอดพระเนตรเห็นพื้นดินอันดารดาษไปด้วยแมลงค่อมทองมีสีเขียวสดชอุ่มในเดือนท้ายฤดูเหมัน ได้ทอดพระเนตรเห็นต้นไม้ทั้งหลายมีดอกบานสะพรั่งคืออัญชันเขียวที่กำลังผลิยอดอ่อน ต้นโลทะและบัวบกที่มีดอกบานสะพรั่งมีกลิ่นหอมอบอวลไปในฤดูเหมัน ได้ทอดพระเนตรเห็นหมู่ไม้มีดอกบานสะพรั่ง และปทุมชาติมีดอกร่วงหล่นในเดือนท้ายของฤดูเหมัน ถึงจะเพลิดเพลินใจจนลืมราชสมบัติลืมความสุขลืมความสนุกสนานในวังจนหมดสิ้นได้นะคะ พระนางมัทรีท่านก็ทรงพรรณนาถึงความรื่นรมเพลิดเพลินเป็นสุขในป่าหิมพานต์ให้พระเวสสันดรเพลิดเพลินเป็นสุขในป่าหิมพานต์ให้ท่านสนพระทัยทั้งๆที่ตัวพระนางเองก็ไม่เคยเห็นมาก่อนแต่อาจเคยได้ยินได้ฟังคนอื่นเล่ามาก่อนบ้างก็ได้นะคะ พระเวสสันดรเนี่ยได้ถูกวิจารณ์ต่อว่าอย่างหนักเมื่อพระราชทานช้างปัจจยนาคให้แก่เมืองกาลิงคะ สุดท้ายถึงกับถูกเนรเทศทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องผิดไม่มีอะไรเสียหายหากแต่เป็นเรื่องถูกต้องเป็นเรื่องความดีงามเพียงแต่ดีเกินไปจนทำให้ประชาชนกลุ่มหนึ่งที่มากด้วยความเห็นแก่ตัวไม่พอใจนะคะถึงกับออกมาประท้วงให้เนรเทศแต่พระเวสสันดรเองท่านก็ไม่ได้เดือดร้อนพระทัยสักเท่าไหร่นะคะ ไม่ได้ทรงทำการต่อต้านหรือเพิ่มความขัดแย้งขึ้นอีกเลยแม้แต่น้อยนะคะ พระเวสสันดรก็ทรงยอมทำตามพวกเขาไปทุกอย่างเลยก็ไปลำบากอยู่ในป่าในดง และความลำบากนั้นก็ได้ช่วยพัฒนาพระองค์ให้เข้มแข็งในการทำความดียิ่งขึ้น ไม่ทรงท้อถอยเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะควรที่พวกเราเนี่ยควรจะเอาเป็นเยี่ยงเป็นอย่างในการดำเนินชีวิตกันนะคะ ทีนี้เมื่อข่าวการเนรเทศพระเวสสันดรแพร่หลายไปทั่วทั้งเมืองจนเป็นที่รู้กันไปทั่วหมดเลยนะคะ ชาวบ้านที่ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของพระเวสสันดรก็ออกมาจากกลุ่มเป็นไงคะเขาก็เลยแสดงความพอใจ พอใจมากเลยที่เนรเทศออกไปได้ ส่วนชาวบ้านที่ไม่เห็นว่าการกระทำของพระเวสสันดรเป็นเรื่องเสียหายก็พากันเป็นไงคะร้องไห้เสียอกเสียใจจนเศร้าโศกไปทั้งเมืองนะคะ พระนางผุสดี ได้รับทราบข่าวความทุกข์ความเดือดร้อนของพระเวสสันดรแล้วไม่อาจจะทนอยู่ที่ตำหนักได้นะคะพระนางก็เสด็จไปยังพระตำหนักของพระเวสสันดร เมื่อเสด็จถึงประตูห้องบรรทมก็ได้ยินเสียงพระเวสสันดรกับพระนางมัทรีสนทนาอย่างโศกเศร้า ไม่อาจจะข่มพระทัยไว้ได้จึงส่งเสียงโฮโฮ ร้องไห้คร่ำครวญด้วยความสงสารอย่างสุดซึ้งอยู่หน้าห้องบรรทมนั่นเองนะคะ เราจะกินยาพิษตาย กระโดดเหวให้ตายเอาเชือกผูกคอตายเสียดีกว่าทำไมชาวกรุงศรีพีจึงจะให้ขับไล่ลูกเวสสันดรผู้ไม่มีความผิดไปเสีย ลูกเวสสันดรเป็นคนดีไม่มีความผิดฉลาดปราดเปรื่องเป็นทานบดี ควรแก่การขอไม่ตระหนี่ พระราชาทุกๆประเทศนับถือมีเกียรติยศเกรียงไกร เลี้ยงดูบิดามารดาถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ในตระกูลเกื้อกูลแก่พระราชาพระเทวีพระญาติทั้งหลาย มิตรสหายทั้งหลายและผู้คนทั่วทั้งแคว้นนะคะ ฝ่ายพระโอรสนะคะพระเวสสันดรและพระสุนิสาลูกสะใภ้พอได้ยินเสียงพระมารดาคร่ำครวญอยู่หน้าห้องบรรทมก็เลยรีบเสด็จออกมาปลอบพระทัยให้คลายเศร้า เมื่อความโศกเศร้าบรรเทาเบาบางลงแล้วพระนางผุสดีก็โอบกอดพระโอรสและพระสุนิสาทรงกล่าวคำปลอบโยนให้เบาพระทัยแล้วต่างฝ่ายต่างก็ปลอบโยนซึ่งกันและกันนะคะ ต่อจากนั้นพระนางผุสดีก็ได้เสด็จไปเข้าเฝ้าพระเจ้าสัญชัยกราบทูลตัดพ้อว่า ขอเดชะ พระองค์จะขับไล่ลูกออกไปจากพระนครตามมติของพวกชาวเมืองนั้นคิดดีแล้วหรือ พระเจ้าสัญชัยก็เลยตอบว่าพี่เองก็ไม่อยากขับไล่ลูกไปไหนหรอกแต่มันจำเป็นเพราะต้องทำตามมติของชาวเมือง แล้วพระนางก็ตรัสต่อไปว่า เมื่อขาดพระเวสสันดรเสียแล้ว ต่อไปบ้านเมืองของพระองค์ก็จะเหมือนรังผึ้งร้าง จะเหมือนมะม่วงสุกที่ร่วงหล่นบนพื้นดิน พระเจ้าแผ่นดินผู้อันพวกอำมาตย์ทอดทิ้งแล้ว จักทรงลำบากอยู่ตามลำพัง เหมือนหงส์มีปีกสิ้นแล้ว ลำบากอยู่ในเปลือกตมที่ไม่มีน้ำ เสด็จพี่ เพราะฉะนั้นหม่อมฉันจึงขอกราบทูลพระองค์ว่า พระองค์อย่าได้ปล่อยโอกาสให้ผ่านเลยไปเสีย ขอพระองค์อย่าได้ทรงขับไล่ลูกผู้ไม่มีความผิดตามคำของชาวกรุงสีพีเลยนะคะ น้องรัก เรามีราชประเพณีที่ต้องปฏิบัติตาม แม้ลูกของเราจะเป็นธงชัยของแคว้นสีพี แต่พี่ก็ไม่อาจทำการขัดราชประเพณีได้ ถึงแม้ลูกจะเป็นที่รักยิ่งกว่าชีวิตของเรานะคะ พระนางผุสดีก็ทรงสดับฟังแล้วก็ไม่สามารถที่จะทนทานรับฟังได้ และทรงทราบว่าพระนางคงอาจจะไม่อาจที่จะช่วยลูก คือพระเวสสันดรได้แล้วนะคะ ก็เลยส่งเสียงคร่ำครวญถึงพระเวสสันดรต่างๆนานาอย่างน่าสงสาร พระเวสสันดรท่านก็ทรงเหน็ดเหนื่อยมาก ตกกลางคืนก็ทรงบรรทมหลับรวดเดียวด้วยความอ่อนเพลีย แต่ก็ทรงตื่นเช้ามากเป็นพิเศษ ครั้นสรงน้ำเสวยพระกยาหารเช้าแล้ว พระองค์ก็เสด็จไปยังโรงทานเพื่อบำเพ็ญทานเป็นครั้งสุดท้าย มีรับสั่งให้ข้าราชบริพารทั้งหลายนำข้าวของออกแจกจ่ายให้แก่ผู้มาขอทุกคนอย่างทั่วถึงนะคะ ใครอยากได้เสื้อผ้าก็แจกเสื้อผ้าให้เขา ใครอยากได้อาหารก็ให้อาหาร ใครอยากได้ของขบเคี้ยวก็ให้ของขบเคี้ยวนะคะ ถ้าใครอยากได้ของใช้ก็ให้ของใช้ พวกนักเลงสุรามาขอเหล้าก็ให้เหล้าเข้าไป พระเวสสันดรทรงกำชับผู้ดูแลแจกจ่ายทานว่า อย่าได้ทำร้ายพวกวณิพกหรือใครๆที่เข้ามาขอเป็นอันขาด จงเลี้ยงดูพวกเขาให้อิ่มหนำสำราญ และให้ได้ข้าวของติดไม้ติดมือกลับไปบ้าน ในวันนั้นก็มีพวกรับทานพากันมาเป็นจำนวนมาก ประชาชนมองเห็นการกระทำของพระเวสสันดรแล้ว ก็พากันปลาบปลื้มใจ ส่งเสียงสรรเสริญพระเวสสันดรจนดังโขรมไปทั่วถนนนะคะ จากนั้นก็ได้ยินเสียงรำพึงรำพันไปต่างๆนานาว่า พระเจ้าสัญชัย เชื่อฟังคนโง่เง่าถึงกับขับไล่พระเวสสันดร การขับไล่พระเวสสันดรให้ออกจากพระนครไปอยู่ป่าก็เท่ากับตัดรากถอนโคนต้นไม้ดี มีผลดกไปเสีย ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ชาวกรุงศรีพีพากันขับไล่พระเวสสันดรผู้ไม่มีความผิดไปจากแคว้น ก็เหมือนได้พากันตัดต้นไม้ที่มีผลต่างๆ ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ชาวกรุงศรีพีพากันขับไล่พระเวสสันดรผู้ไม่มีความผิดไปจากแคว้น ก็เหมือนได้พากันตัดต้นไม้ที่มีสิ่งที่น่าต้องการทุกอย่าง ท่านผู้เจริญทั้งหลายชาวกรุงศรีพีพากันขับไล่พระเวสสันดรผู้ไม่มีความผิดไปจากแคว้น ก็เหมือนได้พากันตัดต้นไม้ที่มีผลรสอร่อยไปเสีย แล้วก็บรรดาคนเฒ่าคนแก่ลูกเล็กเด็กแดงเด็กวัยรุ่นคนวัยทำงานคนวัยกลางคนต่างก็พากันออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า น่าเสียดายน่าเสียดายถ้าจะต้องขับไล่พระเวสสันดรนักเสียสละผู้ยิ่งใหญ่ไปสู่ป่าทำไมนะพระราชาจึงเชื่อถือถ้อยคำของคนโง่เง่า แล้วก็ส่งเสียงร้องไห้คร่ำครวญกันนะคะ บรรดาพวกคนทรงเจ้าพวกขันทีสนมฝ่ายในและโหรหลวงต่างก็ออกมาจับกลุ่มคุยกันถึงความดีของพระเวสสันดรแล้วก็เสียใจร้องไห้คร่ำครวญ บรรดาสมณพราหมณ์และพวกวณิพกทั้งหลายก็พากันออกมาสรรเสริญอวยพรพระเวสสันดรแล้วก็แสดงความเห็นอกเห็นใจพระเวสสันดรที่จะถูกขับไล่ออกไปอย่างไม่ยุติธรรม เพียงเพราะความเห็นจากชาวสีพีที่เห็นแก่ตัวและโง่เขลาจำนวนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ในวันนั้นภาพปรากฏออกมาทั้งพระนครเป็นทั้งความสุขและความเศร้าที่เป็นความสุขก็คือมีการบริจาคทานคนอดอยากอิ่มหนำคนไร้ยากก็มีข้าวของไปกินไปใช้คนหมดหวังก็กลับมีหวังขึ้นที่เป็นความเศร้าก็คือการที่คนดีๆจะต้องถูกขับไล่ไสส่งไปให้ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อน นี่เป็นสิ่งที่ใครๆไม่อาจจะยอมรับได้นะคะ พระเวสสันดรท่านได้บริจาคสัตตสดกมหาทานอย่างละ700รวม7ชนิดดังนี้คือ 1. ช้าง700เชือก 2. ม้า700ม้า 3. รถ700คัน 4. สตรี700นาง 5. แม่นมวัว700ตัว 6. ทาสหญิง700คน 7. ทาสชาย800คนนะคะ พระเวสสันดร ท่านทรงบำเพ็ญสัตตสดกมหาทานอยู่นานตั้งแต่เช้าจดเย็น ครั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทรงประนมมือขึ้นตั้งความปรารถนาเปล่งพระวาจาออกมาว่า ขอให้การบริจาคทานครั้งนี้ของข้าพเจ้า จงเป็นปัจจัยส่งผลให้ข้าพเจ้าได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตการด้วยเถิด พลันที่พระเวสสันดรจบพระวาทก็เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นทันทีแผ่นดินก็ไหว เลือนลั่นสั่นสะท้านนะคะเกิดเสียงอึกทึกกึกก้องน่าสะพรึงกลัวดังโครมทั่วไปในพระนครว่า ชาวกรุงสีพีขับไล่พระเวสสันดรเพราะเหตุที่พระเวสสันดรบริจาคทานขอให้พระองค์บริจาคทานต่อไปอีกเถิดนะคะ พระเวสสันดรทรงยืนสงบนิ่งอยู่สักครู่หนึ่งก็เสด็จกลับพระตำหนัก ทรงประทับพักผ่อนพอสดชื่นพระวรกายแล้ว ก็พาพระนางมัทรีเสด็จไปเข้าเฝ้าพระราชบิดาและพระราชมารดาเพื่อทูลลาออกจากพระนครไปอยู่ป่าโดยเสด็จไปที่ตำหนักของพระราชบิดาก่อน เมื่อประทับนั่งเรียบร้อยแล้วพระเวสสันดรก็ได้กราบทูลดังต่อไปนี้ว่า ข้าแต่พระราชบิดา ขอพระองค์โปรดเนรเทศลูกเสียเถิด ลูกจำไปอยู่ที่เขาวงกตในป่าหิมพานต์ ลูกบำเพ็ญทานอยู่ในเมืองของตนเองแท้ๆยังมีผู้กล่าวหาว่าเบียดเบียนชาวเมืองของตน ต้องรับผิดรับโทษด้วยการออกไปจากเมืองของตนตามคำกล่าวของชาวสีพี หม่อมฉันคงจะได้รับความเดือดร้อนพอสมควรเพราะในป่ามีแต่สัตว์ร้ายไม่ว่าแรดไม่ว่าเสือเหลืองมีอยู่มากมายทีเดียว แต่ลูกก็ทนทานให้ได้เพราะลูกต้องการจะทำบุญ ขอเสด็จพ่อจงอยู่อย่างผาสุกสำราญเถิด จากนั้นก็เสด็จไปยังตำหนักของพระราชมารดาเมื่อประทับนั่งเรียบร้อยแล้วก็กราบทูลว่าจะออกไปอยู่ป่า ครั้นแล้วก็ทูลขอลาบวชขอให้พระราชมารดาทรงอนุญาตด้วย พระนางผุสดีก็ตรัสอนุญาต ลูกเอ๋ยแม่อนุญาตให้ลูกบวชได้ขอให้การบวชของลูกจงสำเร็จเถิด เสร็จแล้วก็ตรัสบอกพระนางพระศรีให้อยู่ดูแลลูกเถิด อย่าไปลำบากลำบนในป่าเลย พระเวสสันดรก็กราบทูลว่า หม่อมฉันก็ไม่อยากให้ใครต้องติดตามไปด้วยอยากไปตามลำพังเท่านั้นพระเจ้าค่ะ แต่พระนางมัทรียังไงคะไม่ยอมค่ะไม่ยอมแสดงท่าทีว่าจะขอติดตามไปด้วย พระนางผุสดีก็ไม่สบายพระทัยเลย ระหว่างนั้นพระเจ้าสนชัยได้เสด็จเข้ามาพอดีและได้แสดงความคิดเห็นที่จะให้พระนางมัทรีอยู่ดูแลลูกๆดีกว่า และทรงชี้ให้เห็นว่าการอยู่ในป่ามันลำบากมากสำหรับมัทรีอย่างไร มัทรีเอ๋ย การเป็นอยู่ในป่านะลำบากมากเนื้อตัวจะสกปรกมอมแมมไปหมดลูกจะทนไหวหรืออยู่ในป่าต้องนุ่งห่มผ้ากรองซึ่งมีเนื้อหยาบระคายผิวลูกทนไม่ไหวหรอกอย่าไปเลยอยู่ในวังกับพ่อแม่ต่อไปเถิด พระนางมัทรีก็เลยทูลว่า ลูกเองก็อยากมีชีวิตอยู่อย่างเป็นสุขแต่ความสุขที่ไม่มีพระเวสสันดรอยู่ด้วยนั้นหม่อมฉันไม่ปรารถนาความสุขนั้นเลยพระเจ้าค่ะ เมื่อพระนางมัทรีทูลตอบเช่นนั้น พระเจ้าสัญชัยจะว่าอย่างไร คงต้องติดตามฟังต่อในคราวหน้านะคะเพราะวันนี้เวลาหมดอีกแล้วค่ะ ท้ายที่สุดนี้ขอความสุขความเจริญความเป็นผู้มีปัญญาในธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ